นี่ครับนี่ครับกินไปแล้วครับนี่ดึงไปแล้วครับท่านผู้ชมดึงไปแล้วนี่ ไอ้ยะไอ้ยะ อันนี้ของโปเก้งนะครับนี่ มีปลาช่อนติดนะครับปลาดุก นี่ ไอ้ยะนี่ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับผม โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่
By Aof like.
ดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ปากันแหมแล้วนะครับในวิถีวันหยุด By Aof like นะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับผม เป็นการทำมาหากินตามวิถีวันหยุดนะครับ วันนี้จะมาหาปักปลาไหลนะครับหาปักปลาเยือนที่เราทำเบ็ดไว้นะฮะแล้ววันนี้เราจะมาลองปักดู โอเคนะครับวันนี้ก็มากับโปรเก่งเช่นเคยนะฮะ นี่ การทำมาหากินในวันอาทิตย์นะฮะหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับท่านผู้ชม หากินตามวิถีบ้านๆนะครับ ปักเบ็ดใส่เบ็ดตกจำใส่ไฮตกทอดแห่ก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่แต่จะมาบอกวิธีว่าดูหมายก่อนว่า แบบไหนน่าจะมีตัวนะครับ น่าจะได้ผลนะครับผมโอเคนะครับไปติดตามชมกัน นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นหนองประมาณแบบว่าหนองเก่าๆมีหญ้าขึ้น เยอะๆแบบนี้นะฮะ เราจะใส่กันแบบ แถวๆเนี้ยครับ บางเตื้อมันก็จะมีรูของมันแล้วถ้ามันไม่มีรูเขาก็จะเอาไว้ตามปืนหญ้านะครับ ถ้ามันไม่มีรูเขาก็จะเอาไว้แถวๆเนี้ย เนี่ยเอาวางแถวๆนี้เลย ได้ผลแน่นอน เพราะว่ามันก็ออกหากินอยู่นะครับ แต่ถ้าเจอรูมันเขาก็เอาไว้ในรู นี่นะฮะเหมือนประมาณนี้รูมัน นี่นะฮะท่านผู้ชม เนี่ย ประมาณว่ารูมันจะอยู่แบบเนี้ย ท่านผู้ชมเบ็ดที่เขาทำกัน ที่ตาม EP ที่ 45 นะครับ วิธีทำเบ็ดปักปลาไหลนะครับ เดี๋ยวเหยื่อจะเป็นไส้เดือน แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ วิธีเกี่ยวนะครับ นี่นะครับมันก็จะประมาณนี้ นี่มันเป็นตัวยืดนะครับ เกี่ยวไปเลยครับผมท่านผู้ชม นี่ครับผม เกี่ยวไปเลยประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะปักหูนี่เลยนะครับ ที่เราเจอเมื่อกี้นะ นี่นะครับ เนี่ยเอาหย่อนลงรูไปเลยครับ หย่อนลงไปแบบนี้เลย เอาหาปลักก่อนนะครับปักไม้ก่อน หาที่มันแน่นๆนะครับ แล้วเราก็เอาเหยื่อ หย่อนลงรูไปนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ อันแรกเสร็จละ โอเค ติดตามชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ของผมไซส์นี่5คันนะครับ5หลังของโปรเก่ง6หลังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปย้ายใส่แฮมตี้หนึ่ง โอเคไปลุยกันครับ เหงื่อออกเลยปันยัง โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาแฮมตี้หนึ่งแล้วฮะตอนนี้ เป็นหนองล้างๆหนองเก่าๆที่มันมีใคร สูบนะฮะ แถวทุ่งนานะครับพี่ โอเค นี่นะฮะสภาพหนองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ แบบเนี้ยฮะ หญ้าปลาขึ้นเต็มเลย ประมาณนี้ครับ <coughs> น้ำหนักเลยเนี่ยใส่ได้หมดเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะหาใส่ก่อน นี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับท่านผู้ชม เอากินครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ฮะ นี่สังเกตดูนะครับ หนังยาง เอาแล้วครับ ลากแล้ว ไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่า โอ้ โอ้ หลุดไปแล้วครับท่านผู้ชม ไส้เดือนเราน่าจะตัวใหญ่ไปเนี่ย ตัวนี้ นี่นะฮะ ผมเจอนี่แหมรูหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จละของผม เดี๋ยวของโปรเก่งนะครับ โปรเก่งกำลังใส่อยู่ ของผม 15 คันนะครับ นี่นะ โอเคครับท่านผู้ชม ใส่ปอละวะ โปรเก่งยังค้างอยู่เจ็ดหลังวะ ปอละเดี๋ยวจำไม่ได้เนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาใจแหมบึดนะครับ ผมจะมาลวดเก็บนะครับ เพราะว่าตอนเมื่อเจ๊าบ่มีเวลามาใจดูนะครับ ก็เลยจะลวดเก็บตอนกลางคืนนั่นเลย เดี๋ยวถ้ามีเวลาแบบว่าวันพรุ่งนี้หยุด เราจะใส่วันนี้อีกนะฮะ แบบว่าเมื่อเจ๊าเรามาเก็บดูเหมือนกันเนี่ยนะ เราจะทำแหมสักคลิปนะครับ แต่ตอนนี้ต้องมาเก็บตอนกลางคืนนี่เลยนะครับ ต้องมาใจดูแล้วก็เก็บเลย เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าบ่มีเวลาเข้ามาเอากันนะฮะ ผมก็ต้องปิ้งหมูขาย <laughs> เหมือนเดิม โอเคครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวแหมบึดเจอกัน โอเคครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มนะฮะ โปรเก่งมาละ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่ามีปลาไหลติดก่อ โอเคครับไป ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วฮะ จุดแรกที่เราใส่นะฮะมืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูยังเก่าอยู่ โอ้ไส้เดือนหมดแล้วเว้ย ไส้เดือนหมด หมดแล้วครับ ไส้เดือนหมดไปแล้ว นี่นะฮะ ไส้เดือนมันขาดง่ายไปนิดนึงครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราจะ โหลดเก็บไปตัวเลยนะครับเก็บกลับเลยเนาะเพราะว่าวันพุธตอนเช้ามามีเวลามา
โอ้ใส่คืนหมอรางวัลเนาะ โอ้ปลาซ่อนนี่ปลาซ่อนแน่นอน ปลาซ่อนคาอยู่ข้างหัน โอ้ขี้โม่หมด
ไอ้ยะไอ้ยะ
นี่ปลาซ่อนได้
อันนี้ของโปรเก้งนะครับนี่ มีปลาช่อนติดนะครับปลาลิม นี่
อืม
ไอ้ยะไอ้ยะโอ้ ปลาลิมก็ติดเลย ครับผม
ว่าแล้วมันนอนขาบ
นี่นะครับ นี่ โอ้โห
จบ
ได้หมดนะฮะทั้งปลาไหลปลาช่อนนะครับ โอเค หนึ่งตัวครับผมปลาช่อนโอเคนะครับท่านผู้ชมจุดแรกเราก็ได้อยู่ปลาลิมตัวหนึ่ง <laughs> ปลาเยินยังมาได้เลยปลาไหลยังมาได้เลย ปลาไหลมันกินไปรุดหมดแล้วครับหน้าไส้เดือนมันน่าจะเปื่อยไส้เดือนมันน่าจะแบบรุดง่ายเกิน โอเคเดี๋ยวเราไปดูเห็มจุดหนึ่งนะครับ ไปครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงแหมตี้หนึ่งละ ถึงจุดที่สองนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค รุดพลาดหลายตัวเลยครับ ฮะ หลังนี้เหรอหลังนี้ก็สายตึงนะครับเดี๋ยวดูกัน มันมีแล้ว มันเอาเข้าไปปลาโคเหลือกระสาย เหลือกระคอน้อยเดียว
นี่ว่าโอ้โหไหน
อะไรครับ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้นี่ติดเว้ย
ตีเหรอ
นี่
นี่ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับผม นี่ครับผมถ้ามีตัวเป็นโดนนะฮะถ้าตัวใหญ่นี่มันจะรุดนะครับ ตัวน้อยๆมันลากรุดไปเหี่ย สายไปทางไหน
วันนู้น
นี่นะท่านผู้ชม นี่ครับผมขึ้นมาแล้ว หรือเนาะ โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเนอะโอ้สุดยอดครับผมตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังต่อไป หลังนี้เหยื่อยังอยู่ จริงถ้ามีเวลามาเจ้าใส่ละไว้นะ ฮะ ได้เหรอ นี่ครับผมมีนี่อีกตัวหนึ่งแล้วครับ
ไป
ฮะ ตายเลยอะ นี่อีกหนึ่งตัวครับผมมาอีกแล้ว ถ้ามีเวลาตอนเจ้านี่ม่วนเลยเนี่ย นี่ครับผม โอ้โห มันสุกปืนก้า
หน้าขุ่นมาก
อันนี้สายตึงนะฮะจะมีตัวก็ได้ดูนะครับ ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย
นี่
อันนี้เนี่ย
พอดีมั้ย
ปลาลิมครับผม ไอช่อนนะครับไอช่อน ลิมจัด นี่ ได้ครับ ตึงปลาไหลตึงปลาช่อนครับผมเบ็ดแบบนี้ กลืนไง เออ ใส่ไปตึงเบ็ดนี่กะ เตะบ้านวะ
เจ๊
นี่นะฮะทำไว้ มาปักไว้เพื่อเอาไว้กินนะฮะ เพื่อขายได้หมดครับผมทำมาหากิน นะ นี่ได้สัญญาณมาว่า สายเข่งติ้งๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวก็ มีเหรอ โอ้แมงเงานักบะ เป้าหัว ไอ้ยะ มีตัวครับผม อันนี้มีตัวครับ นี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับท่าน โอ้โห ฮะ เดี๋ยวผมเตะถุง นี่นะครับผม
ไม่เข้าเข้า เออ
เดี๋ยว เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับโอเคนะครับตอนนี้ก็มาหลังสุดท้ายแล้วฮะ เสียดายนะครับที่เราต้องได้เก็บกลับก่อนเพราะว่าวันพุธตอนเช้ามาได้ มาใจกันนะครับเพราะว่าต้อง ไอ้เก่งก็ต้องไปทำงานผมก็ปิ้งหมูขายตอนเช้าอยู่นะครับเลยออกมาบัตัน โอเคก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ ต้องปรับเปลี่ยนเหยื่อนิดนึงนะครับ ไส้เดือนมันขาดง่ายไปนิดนึง แล้วก็ปลาไหลน่าจะไซส์ใบใหญ่ด้วยครับ ไซส์ใหญ่ๆมันบัตันมากินนะไซส์เล็กมันมากินก่อนนะครับ มันก็เลยบัติสกรรมตอนเวลามันดึงไปแล้วก็ไส้เดือนมันปุดออกจากคอนะครับ มันก็เลยขาดไปฮะ โอเคนะครับ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาถือว่าได้ตัว 100%
ออกเลยเหรอ
นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน เฮ้ยเรายากนะ
ควงได้มันไป
นี่ครับผมท่านผู้ชม ตัวใหญ่หนึ่งตัว โอ้โหสุดยอด นี่ครับ ถือว่าได้กินครับเนี่ย จะขายก็ขายได้ครับนี่ปอขายอยู่นี่ โอเคครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของ วิธีทำมาหากินในสไตล์ By Aof like กับโปรเก่งนะครับ หากินวันหยุดวันอาทิตย์วันนักขัตฤกษ์นะครับตามวิถีนะครับ ได้ตึงปลาหลิมได้ตึงปลาไหลครับผม สุดยอดเลยครับ ได้ตั๋ว 100% แน่นอนฮะ ถ้าใครอยากเห็นวิธีการมัดคอ วิธีทำเบ็ดปักนะฮะ ไปดูใน EP ที่ 45 นะครับ ของวิถีวันหยุด By Aof like ได้เลยนะครับ อันนั้นได้บอกวิธีการมัดอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สุดยอดเลย ถือว่าไม่ปาม ทีแรกนึกว่าจะบ่ได้ตั๋วกั๋นนะครับ เพราะว่าไส้เดือนมันขาดง่ายเกิน ตอนตี้มาใส่แรกๆ มันก็เริ่มกิ๋นแล้วครับ สุดยอดเลย โอเคนะครับผม ท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ในคลิปหาปลาไหล ใส่เบ็ดปักเบ็ดปลาไหลนะครับผม โอเคครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กั๋นตวยนะครับ ในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะครับ วันนี้ผมกับโปรเก่งต้องกลับไปก่อน เสียดายจริงๆ ครับ ถ้าปักไว้หื้อถึงเมื่อเจ๊ามาใจ๋แหมกำนึ่งนี่น่าจะโอเคอยู่ โอเคครับ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้โห